สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิด และอ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ สองดาบค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มีชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกรกฎบางคนเนี่ยนะคะ เอ่อ อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือก อืม นะ ต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจ ต้องเลือกระหว่าง เอ่อ บางคน บางคน บางคนคุยกับต่างชาติต่างศาสนา บางศาสนาคือต้องเปลี่ยนต้องปรับทั้งหมดอ่ะ อันนี้ก็คือต้องเลือกระหว่าง เขาเรียกว่าการ การเปลี่ยนศาสนาหรือใช้ชีวิตเป็นปกติอะไรประมาณนี้ก็ได้ อันนี้คือ by case นะคะ อาจจะเป็นส่วนน้อยนะ อืม นะ เอ่อ หรือบางคนเนี่ย กำลังคิด กำลังพิจารณากับความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ในที่นี้ หนึ่ง ไปต่อไม่ได้เพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกัน นะคะ ความคิดเห็น ความเห็นต่างนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะนิสัยใจคอไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตต่างๆที่ต่างกัน นะคะเอ่อไปต่อไม่ได้เพราะว่า เอ่อ ใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่างแล้วนะคะเป็นคนที่แบบไม่โสดจริงอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ สามถ้วยนะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะหนึ่งเลยมีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามานะคะเออ มีโอกาสมีทั้งคนเก่าและมีคนใหม่ด้วยนะคะมีโอกาสเก่าๆแล้วก็โอกาสใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันที่จะเข้ามาขอโอกาสกับตัวคุณในการทำความรู้จักในการพัฒนาความสัมพันธ์ในการหยิบหยิบยื่นความรู้สึกดีๆอ่ะอืมอยู่ที่คุณนะคะว่าเลือกที่จะให้โอกาสหรือเลือกที่จะรับโอกาสจากใคร นะคะเลือกดีๆนะชาวกรกฎมีมีมีทั้งคนเก่าแล้วก็มีทั้งคนใหม่ที่กลับเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึงนะคะไม่ว่าคุณและเขาจะอยู่ในสถานะไหนขอให้มีคนที่คิดถึงเรามาดูความคิดและความรู้สึกของชาวกรกฎและคนคนนั้นกันนะคะขอดูของชาวกรกฎก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สิบไม้เท้า เหนื่อย อืมเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยกับคนคนนี้รู้สึกแบบหนักรู้สึกแบบอืมลำบาก นะ กับความสัมพันธ์นี้ The High Priestess ค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะคุณอาจจะ อ คิดถึงชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะ ชาวพฤษภค่ะ ชาววันจันทร์ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เอ่อ เอาจริงๆแล้วว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มายรู้สึกว่าคุณยังอยากที่จะไปต่อ แต่การไปต่อในที่นี้คุณก็รู้สึกว่ามันหนักแล้วก็มันเหนื่อย แต่คุณก็ยังอยากไปต่อ ไม่งงนะ ใช่ไหม ไม่งงเนาะ เออ เหนื่อยค่ะ หนักค่ะ แต่ก็อยากจะไปต่อ รู้ว่า อืม ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันยังไม่ชัดเจน มันยังคลุมเครือ มันยังหา อะไรที่มันแน่นอนไม่ได้อะ อืม แล้วคุณกับเขาก็มีความต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งคือในความสัมพันธ์เนี้ยสิ่งที่คุณต้องการน่ะ เขาก็ให้คุณได้อย่างไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ เด็กถือถ้วยเข้ามา ก็ยังอยากที่จะเสี่ยงนะคะ ชาวกรกฎเนาะ อืม ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าคุณชอบเขาแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Empress อืม สองถ้วยค่ะ สองเหรียญนะคะ และเป็นไพ่คิงถือดาบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เอ่อ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม นะ ชาววันศุกร์ด้วยนะคะ อืม อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ ไพ่ชาวต่างชาติขึ้นมาด้วยนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เขารู้สึกยังไง เขาชอบคุณมากๆเลย เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นเลย นะคะ เขาอยากที่จะ เอ่อ มีคุณอยู่เคียงข้าง มีคุณ อยู่ในชีวิตของเขา เขาชอบที่คุณใจดี เขาชอบที่คุณ อ่า เขาเรียกว่ามีความเห็นอกเห็นใจ คนอื่น ชอบที่คุณเป็นคนที่ดี ชอบที่คุณเป็นคนมีน้ำใจ รูปลักษณ์ภายนอกก็คือใช่เลย ตรงสเปคเขาทุกอย่าง เขา อยากพยายาม นะคะ อ่า ที่จะเอาอกเอาใจ พยายามเข้าหาคุณ อยากได้โอกาสนั้นนั่นแหละค่ะ อยากได้โอกาสในการพยายาม หรือว่าพิสูจน์อะไรบางอย่างให้กับคุณได้ ได้ยอมรับอะ อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอิ่ม เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่เก้าเหรียญค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า และเป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ อืม ไม่รู้สึกว่า ในเรื่องราวของความรักอะ ใน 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 ในช่วงเนี้ยนะคะ คือนะ ถ้าหากว่านับตั้งแต่กันยาเป็นต้นไป กันยาตุลาพฤศจิกาอะไรประมาณนี้นะ ไม่รู้สึกว่าในเรื่องของความรักอะ คนที่เข้ามาอาจจะต้อง เขาเรียกว่าทำงานหนักนิดนึงอะ เออ เพราะว่าชาวกรกฎเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะมี มาตรฐานหรือว่าสเปคที่สูง ถ้าหากว่าไม่ได้ตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณก็อยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะเลือกแบบนั้นก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเนี่ย หรือว่าคนในความสัมพันธ์ที่คุณคุยคุยอยู่เนี่ย คุณ คุณให้โอกาสนะ อืม คุณ แต่ว่าคุณก็มีเส้นแบ่งอย่างชัดเจนเหมือนกันว่าได้เท่านี้นะ ห้ามเกินนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย เออ แต่มีระยะเวลาอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็มองว่าคุณจะยังไม่ได้ที่จะ เอ่อ ชัดเจนหรือว่าอะไรยังไงกับใครนะคะ แต่นะ แต่นะ แต่คุณก็ยัง ก็ยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดี นะคะ และ ถ้าหากว่าพลังงานเหล่านั้นที่เข้ามาหาคุณเป็นพลังงานที่ไม่ดีหรือ toxic หรือทำให้ตัวคุณไม่ได้มีความสุข คุณก็พร้อมที่จะตัดเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่ Hermit ค่ะ ไพ่หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Tower ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ไม่ว่าพลังงานที่เข้ามา ในชีวิตคุณในเรื่องราวของความรัก ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเก่าหรือใหม่ ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆ รอคอยใช้เวลาในการพิสูจน์ ความจริงใจ ใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวตนของคนที่เข้ามานะคะ คุณไม่ต้องรีบร้อนอะไร คุณอยู่ของคุณเฉยๆเลย แล้วคุณก็ให้เวลาในการพิสูจน์ว่าใครจะเป็น เขาเรียกว่า the winner เออ ประมาณนี้นะคะ ชาวกรกฎนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ